สวัสดีครับพบกับปอดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ สาขารามคำแหงนะบนถนนรามคำแหง ปากซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็หาง่ายเลยนะ สะดวกในการเดินทางด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ หรือวัดบำเพ็ญใต้ของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะอยากจะจัดไซส์ big ๆให้ลูกค้าดูเลยนะ อยากจะจัดไซส์ใหญ่ๆให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรตัวไหนนะ เอาเป็นว่าลูกค้าชอบแน่นอนนะ เอาเป็นว่าลูกค้าต้องชอบแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะไปดูเลยนะ เอส ยู วี นะผมจัดมาให้แล้วนะครับกับ Ford Everest นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสองหก Speed นะครับ เป็นตัวไทเทเนียมแล้วนะครับ หลังคาสลูปนี่มาพร้อมหน้ารอๆสวยๆเลยนะครับ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะครับ กับโลโก้ Ford นะมาพร้อมตัวอักษร Everest นะครับ ครบเลยนะ ไฟคู่หน้านะครับ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ปรับขึ้นลงตามระดับได้เลยนะครับ มาพร้อมไฟ daylight นะ ในตัวนะครับ ตัวนี้ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นตัวฉีดน้ำฝนนะ ฉีดล้างไฟนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะ กล้องถอยในตัวนะครับ ไฟสปอตไลท์ซ้ายขวาเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับได้เป็นสีแดงนะ ตัวนี้นะเป็นสีแดงนะ แต่ผมมองดูอะถ้าเดินโดนแดดอะมันเหมือนสีส้มนะ ถ้าเกิดมองดูแดดแล้วมันเหมือนสีส้มนะ สภาพสีเนี่ยผมให้เลยว่าสวยกิ๊บเลยลูกค้า ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับเหลี่ยมสันทรงช่องไฟเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับ มาพร้อมขอบคิ้วเนี่ยนะครับประมาณ สาม นิ้วนะ ขอบคิ้ว สาม นิ้วเนี่ยจัดให้รอบคันแล้วนะ เป็นตัวครอบเซ็นเซอร์เนี่ยได้สวยเลยนะครับ มาพร้อมแม็กขอบ ยี่สิบ นะ แม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็คำว่า สองจุดสอง เนี่ยหก หก speed เนี่ยนะครับ ตัวครอบเนี่ยโครเมียมเลย แล้วก็กระจกโครเมียมนะครับ ไฟมุมเนี่ยนะครับ ไฟเลี้ยวมุมตรงกระจกเนี่ยไม่มีแตก แล้วก็มือจับโครเมียมกันสาดติดให้แล้วนะครับ บันไดซ้ายขวาเนี่ยใส่กิ้งเลยนะ เงาวิ่งเลย แล้วก็ฟิล์มเนี่ยใหม่แล้วนะสำหรับคันนี้นะ ก็มาดูกันต่อเลยนะครับ โป่งฝั่งนี้นะ ก็ไม่มีแตกไม่มีหลุดเลยนะ สภาพสวยเลย แล้วก็ยางเนี่ยใหม่เลยนะครับ เอาเป็นว่ามาหาป๋อนะ เดี๋ยวป๋อจัดให้นะครับ เดี๋ยวป๋อจัดให้เลยนะครับ ออกรถนี่ไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะ ออกรถนี่ไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะ ฟรีดาวได้เลย แล้วบอกได้เลยว่า โอ้โห ถ้าเกิดได้ยินราคาท้ายคลิปนะ ผมบอกได้เลยว่าต้องกระโดดแน่นอนนะ ต้องกระโดดแน่นอนอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ตัวครอบไฟเนี่ย ไฟท้ายเนี่ยให้ดูเลยนะ เป็นตัวครอบนะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วซ้ายขวาเลย แล้วก็คำว่า Everest ด้านหลังเนี่ยได้เป็นโครเมียม กล้องถอยในตัวนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะ มาดูกันต่อนะครับ ที่ฝั่งทางนี้แล้วก็โลโก้คำว่าไทเทเนียมเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ มาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อเลยนะ โป่งคิ้วนะ ฝั่งทางนี้คือครบเลยนะครับ ออกรถศูนย์บาทนะ บอกได้เลยว่าออกรถศูนย์บาทเลยลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวพามาดูภายใน นะครับมาดูที่สภาพภายในเลยนะภายในเนี่ยได้เป็นโทนสีครีมเลย นะครับภายในนี่ได้เป็นโทนสีครีมเลยนะดูแผงประตูนะครับดูหรูหราเลย นะครับดูหรูหราเลยนะสำหรับ เอส ยู วี ตัวนี้นะครับนะนี่ให้ดูเลยนะมือจับเนี่ยเป็น ตัดกับสีเทาเลยแล้วก็ตรงเนี้ยไม่มี ฉีกขาดเลยแล้วก็มา central lock เนี่ยไฟฟ้าในตัวนะครับพรมเพิ่มกำมะหยี่นี่เงาวิบเลยแล้วก็ติดมาเป็นพรมกระดุมให้แล้วนะครับแล้วก็เบาะแถวสองเนี่ยยังตึงๆอยู่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นแอร์ จะเป็นแอร์ราวนะสำหรับตัวนี้จะเป็นควบคุมเนี่ยหน้ากับหลังเลยนะครับจะเป็นควบคุมหน้ากับหลังเลยตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะอ่าชาร์จไฟบ้านนะครับแล้วก็ตัวชาร์จสิบสองโวลต์นะครับมีให้ในตัวเลยนะสำหรับอันนี้นะครับแผงเพดานเนี่ยนะครับได้เป็นโทนดำเลย นะแผงเพดานนี้ได้เป็นโทนดำเลยพร้อมหลังคาสลูปเลยนะครับในตัวเลย อ่านะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะครับ ให้ดูทางด้านหน้าเลยนะข้างหน้าก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสภาพสวยกิ๊บเลยแล้วก็ตรงบันไดเนี่ยมีคำว่า Everest นะเป็นแบบสะท้อนแสงให้เลยนะครับแล้วก็ทรงเบาะปีกซ้ายขวาเนี่ยไม่มีล้มเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมเลนนะมีตัวควบคุมเลนการลื่นไถลเบรกอัตโนมัตินะครับในตัวเลยโหมด speed ในตัวเลยนะครับคอนโซลเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะสภาพสวยกิ๊บจอ Android พร้อมกล้องถอยเซ็นเซอร์รอบคันในตัวนะครับตัวชาร์จ ยู เอส บี ในตัวนะครับแล้วก็สิบสองโวลต์ในตัวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ นะมาดูที่ด้านหลังกันต่อเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยนะครับเปิดขึ้นลงเนี่ยไฟฟ้าเลย นะครับเปิดขึ้นลงไฟฟ้าเลยนี่ให้ดูเลยแล้วก็ พรมเพิ่มกำมะหยี่เนี่ยไม่มียุ่ยเลยตัวนี้จะเป็น ยางอะไหล่จะอยู่ใต้ล่างแล้วก็เครื่องมือ นะแล้วก็ตรงนี้ก็เบาะแถวที่สามเนี่ย นะครับก็จะปรับไฟฟ้าเลย นะครับปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้อัตโนมัติเลยแล้วก็มีตัวชาร์จสิบสองโวลต์ให้ด้วยนะใครที่ชอบแบบว่าเดินทางไกลนะครับชอบแบบว่าในแนวแคมปิ้งนะผมบอกได้เลยว่าต้องจัดแล้ว นะต้องจัดแล้วลูกค้าอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ มามาดูที่สภาพฝั่งทางนี้เลย นะครับแผงประตูฝั่งทางนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะสภาพแบบสดแบบสวยเลยแล้วก็อันเนี้ยสติกเกอร์เนี่ยตรงด้านข้างเนี่ยแผงตรงกระจกอะยังไม่เคยแกะเลยนะมาแบบนี้เลยแล้วก็เบาะฝั่งเนี้ยนะครับให้ดูเลยยังตึงๆอยู่เลย นะครับตรงนี้ไม่มีถลอกเลยแล้วก็รอยแต้มสีจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ นะผมรับประกันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะตัดต่อไม่มีแล้วก็ของผมเนี่ยผ่านการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาตรฐานเลย นะก็มาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะให้ดูที่ฝั่งทางนี้เลยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะควบคุมเลนนะครับแล้วก็โหมดสปอร์ตนะในตัวแล้วก็เบรกอัตโนมัติเนี่ยในตัวแล้วก็กันลื่นไถลแล้วก็ แจ้งเตือนนะ การแบบเราขับมาเร็วๆแล้วเราแบบหลับในนะแล้วก็พับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะตัวนี้จะเป็นโหมดไฟนะมีให้หมดเลยนะครับคอนโซลก็ไม่มีริ้วรอยเลย นะครับสำหรับคันนี้นะแผงประตูก็สภาพสวยกริบเลยนะครับส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทได้ยันเจ็ดปี นะแปดสิบสี่งวดเลยนะสำหรับลำนี้ นะครับก็มาดูกันต่อ นะที่สำหรับห้องเครื่องกัน นะมาดูกันต่อที่สำหรับห้องเครื่องกันเลย นะมาดูห้องเครื่อง สองจุดสอง หก สปีดกัน อ่ามา อ่านะครับ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยมาแบบแห้งๆเลยนะคันนี้ไปได้ทำการเปลี่ยนของเหลวเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พลาสติกต่างๆโค้ดต่างๆเนี่ยคืออยู่ครบเลยแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่แผงกันความร้อนเนี่ย จัดให้หมดแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับสนใจนะ inbox เข้ามานะครับได้ที่ ไลน์นะ at sign นะครับ ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ at นะ ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับหรือเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด ป้าอมรรัตน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า ลุงสุพรรณติดต่อสอบถามกันได้ในราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเอาไปเลยนะผมไม่มาขายหรอก หกแสน น่ะผมให้ลูกค้าเลย ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทลูกค้ามาเอาและส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ได้ยันเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยมาหาผมเดี๋ยวผมทำสิ่งดีๆให้นะครับ แล้วก็วันนี้นะป๋อ ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่เข้ามากดติดตามนะที่เข้ามาดูในช่องทาง YouTube ของป๋อนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าป๋อจะเอารถสไตล์แบบไหนมาให้ลูกค้าดูวันนี้ป๋อก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะไปเจอกันใหม่ในรอบหน้าสวัสดีครับ